ดึงสติของเรา มาที่ลมหายใจ ตอนนี้เราจะจินตนาการ สร้างภาพ พลังบวก ในการคลอดลูกของเรา ในแบบที่คุณแม่ ต้องการ การสร้างภาพพลังบวกนี้ ได้ถูกออกแบบมา เพื่อช่วยให้แม่รู้สึก ถึงความสงบ และ มีพลัง เตรียมพร้อม ทั้งร่างกาย จิตใจ จิตใต้สำนึก ในการคลอด ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในขณะที่แม่ผ่อนคลายในสถานที่ที่เงียบสงบ และ สบาย หลับตาเบาๆให้เปลือกตาบน สัมผัสกับเปลือกตาล่าง อย่าง ผ่อนคลาย หายใจเข้า ลึกๆ หายใจออก ช้าๆ ในขณะที่แม่หายใจเข้า แม่รับรู้ ถึงความ สงบ และเมื่อแม่หายใจออก แม่รับรู้ ถึงการ ผ่อนคลาย จิตใจของแม่ สงบ และสุข มากขึ้น และ มากขึ้น ทุกครั้ง ที่แม่หายใจ ร่างกายของแม่ ก็ผ่อนคลาย จิตใจของแม่ ก็สงบ สุข แม่รู้ว่าการคลอดลูกของแม่ มันเป็นช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์และทรงพลัง เต็มไปด้วยความรัก ความไว้วางใจ และความตื่นเต้น ตอนนี้ ลองนึกภาพตัวเอง ในวันที่แม่คลอดลูก แม่ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสงบอย่างลึกซึ้ง รู้ว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆ ร่างกายของแม่ที่แข็งแรง หัวใจของแม่ที่เปิดกว้าง และแม่ได้ถูกรายล้อมไปด้วยความรัก และการสนับสนุนจากรอบด้าน เมื่อแม่เดินทางถึงโรงพยาบาล แม่รู้สึกถึงความปลอดภัย และได้รับการดูแล จากทีมแพทย์ ที่ทักทายแม่อย่างอบอุ่น ทำให้แม่รู้สึกสบายใจ และพร้อมที่จะรับฟัง การมีอยู่ของคนเหล่านั้นทำให้แม่รู้สึกสบายใจ พวกเขาอยู่ที่นี่ เพื่อช่วยนำหนูน้อยของแม่สู่โลกใบนี้ ด้วยวิธีที่อ่อนโยนที่สุด แล้วเต็มเปี่ยมด้วยความรักที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ใช่แล้ว แม่รู้สึกผ่อนคลายอย่างเต็มที่ ห้องนั้นมันเงียบสงบ และทุกอย่างเป็นไปอย่างที่แม่ต้องการ คนรักของแม่ และคนที่ให้การสนับสนุนของแม่ อยู่ข้างๆแม่ จับมือแม่ไว้ แล้วคอยบอกแม่ว่า แม่ไม่ได้อยู่บนเส้นทางนี้เพียงลำพัง เมื่อการคลอดลูกเริ่มขึ้น แม่ก็หายใจเข้า ออกช้าๆและสม่ำเสมอ แม่ได้ปล่อยให้ร่างกายของแม่ได้ผ่อนคลาย ความรู้สึกถึงความเอาใจใส่ และความเชี่ยวชาญจากคนรอบข้าง ได้ทำให้แม่ได้ไว้วางใจในกระบวนการการคลอดครั้งนี้ ใช่แล้ว แม่รู้ว่าหนูน้อยของแม่ พร้อมที่จะเกิดมาในสภาพแวดล้อม ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความรัก และความสงบ หายใจเข้าลึกๆ 2 3 4 ออกช้าๆ 2 3 4 5 6 เข้าลึกๆ ออกช้าๆ แม่เห็นภาพ ช่วงเวลาที่ลูกของแม่ ถูกยกขึ้นอย่างอ่อนโยน สู่โลกใบนี้ แม่ได้ยินเสียงร้องไห้ครั้งแรกของเขา และหัวใจของแม่ก็พองโตด้วยความสุข อารมณ์ต่างๆ ทั้งความรัก ความกตัญญู ความสุขที่ท่วมท้น ล้นเต็ม เมื่อคุณแม่ ได้เห็นหน้าลูกเป็นครั้งแรก ลูกของแม่ถูกวางไว้ที่หน้าอกของแม่หรือใกล้ตัวของคุณแม่ ถูกแนบเนื้อ ตัว แล้วแม่ก็ดื่มด่ำกับความอบอุ่น ได้กลิ่นของเขา ได้รับรู้ถึงความอบอุ่นจากร่างกายของเขา ลูกเราที่ตัวเล็กๆแต่สมบูรณ์แบบ ช่วงเวลานี้ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ มันสวยงามมากๆ มันคือคำว่าแม่ แล้วมันก็คือคุณแม่ณตอนนี้ ครูอยากให้แม่นะคะ ค่อยๆใช้มือข้างหนึ่ง ประคองลูกในครรภ์ของเราไว้ มืออีกข้างนะคะ ใกล้กับหัวใจของเรา แล้วบอกกับตัวเอง พูดตามครูก็ได้ จะพูดในใจก็ได้นะ ฉัน เข้มแข็ง ฉัน กล้าหาญ ฉันเป็นแม่ที่ยอดเยี่ยม และเพราะเมื่อทุกขั้นตอนของการคลอดได้สิ้นสุด ฉันรับรู้และรู้สึกขอบคุณร่างกายนี้ จิตใจนี้ จิตใต้สำนึกนี้ ที่พร้อม และเรียนรู้ ไปพร้อมกับฉัน ฉันขอบคุณทั้งสามีของฉัน คนที่ฉันรักและคนที่รักฉัน ทีมแพทย์พยาบาลทุกคน ที่ช่วยเหลือฉันตลอดในทุกๆขั้นตอน ตั้งแต่ช่วงตั้งครรภ์ จนถึงวันที่ฉันคลอดลูกของฉัน ฉันขอบคุณลูกของฉัน ที่ทำให้แม่ได้รู้จักคำนี้ มันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่ และตอนนี้แม่รับรู้ถึงความหมายของคำนี้ ได้อย่างภาคภูมิใจ ในขณะนี้จิตใต้สำนึกของแม่ได้ทำงานประสานกันพร้อมกับจิตสำนึก ในทุกๆคำที่คุณแม่ได้ยินในทุกสิ่งที่คุณแม่ได้รับรู้มันรู้สึกถึงความรู้สึกจริงๆที่ทำคุณแม่ได้รับรู้ถึงความเข้มแข็งความแข็งแกร่งความกล้าหาญและจะนำคุณแม่นำไปสู่การคลอดในแบบที่คุณแม่ต้องการได้อย่างมั่นคงได้อย่างไว้วางใจได้อย่างมั่นใจ และไม่ว่าคุณแม่จะเกิดอะไรขึ้น สิ่งนี้จะทำให้จิตใต้สำนึกคุณแม่ได้เรียนรู้ไปตลอดการตั้งครรภ์จนถึงวันที่คุณแม่คลอดหนูน้อย และอีกสักครู่ ครูจะค่อยๆนับจาก 5 ไป 1 และคุณแม่จะค่อยๆตื่นในทุกๆตัวเลข 5 4 3 2 1 ค่อยๆลืมตาขึ้นมานะคะ